รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้รับชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเลือกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ตะเว็นตกสนฟ้าได้เวลากลับจากท่ง นกกาคืนต่าวโค้งคอนเค้าเก่าเดิม แสงไฟในบ้านเริ่มแจ้งสว่างคนคืนกลับ เตรียมสำรับกับครัวใส่แลงกินกันพร้อม หอมได้หอมกับข้าวจากในครัวเฮือนอีแม่ เสียงแว่ๆดังเอิ้นคนจาเว้าฮ้องใส่กันพี่น้องเอ้ย ชีวิตแบบพื้นบ้านฮีตเก่าเข้าวิถี สายสัมพันธ์เฮามีบ่ห่างกันคือเมืองกว้าง เห็นนำทางจาเว้าทักทายเอิ้นถามข่าว เป็นดังป้าอาอาวแพงคือญาติพี่น้องซุมซ่องพ่อเดียวกันตัวเพิ่นว่า
สนับสนุนโดยก๋วยจับเส้นแห้งสูตรอุบลเส้นเหนียวนุ่มน้ำซุปเข้มข้นกับก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปยกสดสูตรอยุธยาคนอุบลราชสีมาก็กินได้สั่งซื้อในไทยกินได้ฮอดต่างแดนแซ่บชนิดที่ว่าผู้ใดได้กินแล้วดึงหัวออกจากหัวไหกากเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีเด็กน้อยในท้องกินฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองเบอร์ติดต่อสั่งซื้อภายใต้แบรนด์สาวขอนแก่นคือ 093-006-8728 นอกจากนั้นเฮายังรับตัวแทนจำหน่ายขายภายในประเทศนอกประเทศยกเว้นดาวอังคารผู้ใดสนใจอยากซื้ออยากขายก็อย่าลืม 093-006-8728 ยาสีฟันสมุนไพรไทยไวโรตัสสูตรเข้มข้นสกัดจากใบบักซีดา ลดกลิ่นปากหลังใส่ทันทีลดอาการอักเสบของเหงือกและฟันเป็นยาสีแขวอย่างดีผู้ใดมักสีมักหะให้ซื้อมาสีมาหะเบอร์ติดต่อสอบถาม 063-635-5654
ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้มาพ้อกับพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับหลังจากที่ห่างหายไปค่อนข้างที่จะโดนเติบนะครับเป็นเวลาโดนเติบอยู่เพราะว่าช่วงนั้นก็คือมีโรคระบาดพ่อเลี้ยงภูเม็งก็เลยบ่ได้ออกไปเยี่ยมชมพี่น้องเกษตรกรผู้มี งัวมีควายนะครับแล้วก็พ่อเลี้ยงภูเม็งก็เลย บอกพี่น้องเฮาว่าเดี๋ยวให้โรคมันซาหลังจากที่โรคมันระบาดมันหายไปแล้วตอนนี้ก็คือมาพ้อกับพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับ เห็นว่าดำคีรียังซี่ก็อย่าเฝ้าขี้เหื่อกายเพิ่นว่าเห็นว่าดำค่ายไล่อย่าเฝ้าฝ้ายเหื่อเว้น บัดว่าเลือดแตกล่ำข่อยลอยพ่อสิได้อยู่ซอยอยู่เด้พี่น้องคันบ่เอิ้นใส่ข่อยจักเสียนใส่ไผเพิ่นว่า แล้วก็ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งแล้วก็ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับถ้ามีควายงามอยากแบ่งปันนะครับให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ก็โทรมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับสิเป็นสื่อกลางให้อยากให้พ่อเลี้ยงภูเม็งเป็นสื่อกลางก็โทรมาครับเบอร์พ่อเลี้ยงภูเม็งก็คือเบอร์ 087-2299337 ครับผมอันนี้ก็คือของเบอร์ของพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับก็ฝากไว้คันเฮามีควายงามอยากแบ่งปันนะครับตอนนี้ก็คือพ่อเลี้ยงภูเม็ง มาเบิ่งควายงามนะครับสิแบ่งปันให้พี่น้องเฮา ควายตัวนี้ตอนนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ที่ อำเภอภูเขียวนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับบ่เดี๋ยวบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปพ้อกับเจ้าของควายกันก่อนครับ เอาพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
รบกวนพ่อแนะนำตัวนะครับพ่อชื่อว่า
ครับผมไปประดิษฐ์สุขใช้ครับผม
พ่อประดิษฐ์สุขชัยนะครับผม
ครับ
เมื่อนี้พ่อมีควายอยู่จักโตสิแบ่งปันพี่น้องเฮาครับ
มีอยู่สองคมกับหนึ่งตัวครับผม
มีอยู่2คมกับ1โตคำว่า2คมเดี๋ยวอธิบายนิดนึงครับคำว่าคมนี่คือ2โตบ่ครับพ่อ
ครับผม
คม1 ต่อ2 โตนะครับ
แม่ลูกครับ ครับ
แสดงว่ามี2คมก็คือมีอยู่4โต
ครับ
ครับผมแล้วก็แถมมาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น 5โต
ครับมีแม่เดียวแม่หนึงครับ
ครับผมมีแม่เดียวแม่หนึ่งนะครับผมอันนี้คือสีแบ่งปันพี่น้องเฮานะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวนี้ก่อนครับควายแม่นี่ชื่อว่า
คือแม่ดำลำน้ำมูลครับ
แม่ดำล่ำน้ำมูลครับผมสูงเท่าไหร่นะพ่อ
สูง137ครับ
สูง137ครับผมสูง137เป็นควายจักปีแล้วครับผม
ควายที่บ่4 ปี5 ปีนี่บ่4 ปีกว่าเนาะ
ควายประมาณ 4 ปีกว่าครับผมควายประมาณ4
ลูกแรกเนาะ
ปีกว่าตอนนี้ทับไปครับผมเนี่ย
ตอนนี้ทับเก้าอย่าเลื้อนผ่านรอบแล้วครับ
อ๋อตอนนี้ทับเก้าเจริญผ่านรอบครับผมทับเก้าเจริญผ่านรอบแล้วเดี๋ยวมีเอกสารยืนยันเดี๋ยวสิให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ
ลูกสาวน้อยเพิ่นครับผม
ครับผมแล้วก็มีลูกติดมานำแม่นบ่ครับพ่อ
ลูกศิษย์ครับเป็นลูกกล้วยครับลูกกล้วยหนองบัวครับ
ลู กกล้วยหนองบัวครับผม
ตัวเมียครับผม
เป็นลูกตัวเมียนะครับผมคันคือตอนนี้คันพ่อปล่อยไปก็คือปล่อยไปพร้อมลูก
พร้อมลูกครับพร้อมลูกครับครับผม
ตัวเมียตัวหนึ่งนะครับได้ 3 เดือนนะพ่อเนาะ 2 เดือนกว่าสิเข้า3 เดือน
ครับ 2 เดือนกว่าจะเข้า3เดือน
แล้วก็ลูกในท้องนะครับ
ตัวในท้องครับผ่านรอบครับผม
ผ่านรอบเราเป็นของกล้วย
ผ่านในท้องนี่เป็นเก้าจะเดือนครับ
อ๋อในท้องเป็นของเก่าเจริญนะครับเป็น3ตัว
ครับ
นะครับผู้ใดซื้อไปก็คือคุ้มพี่น้องครับซื้อเฮียนได้ซ่านบ้านแหได้ป่าไข่เอาเมียไม่ได้ลูกพร้อมจังสิได้ซอยงานพี่น้องบัดที่นี้มาเบิ่งเรื่องลักษณะของควายไทยพี่น้องควายงามเพิ่นว่าลักษณะของควายไทยนะครับที่เป็นควายงามบ่ว่าสิเป็นตาแต้มนะครับแก้มตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางยาวเลยเข้าสันหลังปลาบูหูใบตองซาดนะครับเขาก็สิเป็นเขาตกขั้นซ้อนตาจอมไข่เล่าปลาคอข้อปลาเข็งนะครับผมอันนี้คือเอกลักษณ์ของควายไทยที่เป็นควายงามที่ป่าอีสานเพิ่นว่าไว้นะครับบ่ว่าสิเป็น เรื่องอัตลักษณ์ของควายไทยหรือบ่ว่าสิเป็นเรื่องขวัญนะครับเดี๋ยวพอเลี้ยงผู้เม่งเบิ่งนะครับเบิ่งขวัญเพิ่นก็บ่มีขวัญตำหนินะพี่น้องครับคันขวัญตำหนิมันสิมีอยู่ใต้ท้องนะครับแล้วก็อยู่ใต้ตานี่คือขวัญที่มีตำหนินะครับ อันนี้เป็นลักษณะของควายไทยที่ถือว่า สวยงามอีกตัวหนึ่งนะครับของพ่อประดิษฐ์ภูเขียวเรานะครับตอนนี้พ่อสิเปิดไว้หลายปานใดเนาะครับพ่อ
เปิด14กับ5,000ครับผม
เปิดไว้คือ140,000กับ5,000ครับผมได้3ตัวผู้ใดซื้อตอนนี้คือได้3ตัวพี่น้องซ้ำมาลดแลกแจกแถมครับผู้ใดได้ยินพ่อเลี้ยงภูเม็งเว้าไปแล้วก็เป้ามาได้ของดีมีหน่อยจนใจผู้สิแบ่งเพิ่นว่าย่ามมีมากล้นคนให้บ่เอาเด้อันนี้ถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับผม
เพิ่นว่าเห็นหางยาวฟองฟอยอย่าฟ้าว่าปลาไหลเพิ่นว่าเขาจะเป็นแนวงูสิต่อตายบ่ทันฮู้เสียงเปล่าเปล่าห้องควายเจ้าของอย่าฟ้าว่าได้อพี่น้องเด้อคันซื้อไปแล้วจังว่าควายเจ้าของนะครับคันผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาหาที่พ่อประดิษฐ์เฮาเบอร์พ่อเบอร์หยังครับผม
096ครับ
096ครับผม
731
731
4483ครับ
4483ครับผมติดต่อได้ตลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผม
ยามนอนก็โทรมาได้พี่น้องครับคันรับอยู่สิบ่ได้รับแต่ว่าคันตื่นก็สิรับใหม่อยู่ครับผม
นอนโทรมาเลย ออนตลอดครับออนตลอด
ครับผมราคาที่พ่อเราห้องไว้3ตัวนี่ก็คือ145,000 บาทราคานี่สามารถต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะครับผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็ลองมาหามาแวะนะพี่น้องเด้อมากินยาชุนๆสูบน้ำใสๆ
เครื่องง่ายไรนะ
มาต่อราคากันครับควายตัวนี้ถือว่าเป็นควายสวยงามอีกตัวหนึ่งนะครับเบิ่งลักษณะขนพี่น้องครับความสูง137หรือ38บวกนะครับประมาณนั้นเพราะว่าพอเราว่าเวลาวัดบางเทื่อมันวัดได้138บางเทื่อก็วัดได้137นะครับมันบ่แน่นอนเพราะว่า ตลับเมตรนะครับผมบางเทื่อวัดอยู่ปูนเนาะพ่อเนาะอยู่พื้นนะครับบางเทื่อพื้นมันบ่เสมอกันพี่น้องครับแต่ว่าควายตัวนี้คือว่ารับประกันเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งเบื้องเขาเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวเบื้องลักษณะของเขาเขาตัวนี้เพิ่นว่าเป็นเขาตกขั้นซ้อนใหญ่พี่น้องครับก็ถือว่าเป็นเขางามเขากลางเขาเปิดนะครับ ให้พี่น้องเฮาเห็นได้ชัดเบิ่งว่าด้านหลังเพิ่นว่าสันหลังป่าบูเวลาเฮาเทน้ำลงไปน้ำสิขังพี่น้องครับอันนี้ถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งราคาที่พอเราเปิดไว้อยู่เท่าไหร่นะพ่อ145,000 บาทนะครับผม ราคานี่สามารถต่อรองได้แต่ว่าลูก เพิ่นไปใส่เนาะลูก อ๋อลูกอยู่ในคอกเดี๋ยวสิให้พี่น้องเห็นนะครับควายลูกนี่คือเป็นของกล้วย
ครับผมลูกของกล้วยครับ
นะครับ
เดี๋ยวอะไรตรงนั้นแบบเตี้ย
ลูกเป็นของกล้วยหนองบัวนะครับผมมีเอกสารยืนยันชัดเจนเป็นควายตัวเมียนะครับนี่คือใบเกิดของลูกของดำลำน้ำมูลนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราทับไว้นะครับทับ กับ เก่าเจริญไว้ตัวอยู่ในท้อง ตอนนี้ผ่านรอบแล้วครับผมเป็นลูกของเก่าเจริญนะครับผม
ผ่าน3 รอบแล้วครับ
ครับผมผ่าน3 รอบแล้วเป็นลูกเก่าเจริญบัดที่นี่สรุปว่าตอนนี้คือ ตัวเมียตัวนี้นะครับผมเป็นลูกของ
กล้วยหนองบัว
กล้วยหนองบัวมีใบเอกสารยืนยันชัดเจนครับผมบ่ได้ตัวหลอกต้มตกลมฉีมาเถกบ่หลอกให้เที่ยวทางเลิกเหยียบฉีมาจนเจ็บท้องครับเป็นควายตัวเมียนะพี่น้องได้3 เดือน2 เดือนกว่าสิเข้า3 เดือนนะครับผมบาทที่นี่ของตัวที่ทับไว้นะครับตอนนี้คือทับเก้าเจริญไว้ตอนนี้ก็ผ่านรอบได้3 รอบแล้วราคาที่พอเราเปิดไว้ก็คือ 145,000 บาทเนาะครับเนาะครับผมราคานี่สามารถต่อรองได้นะครับหลังจากแม่นี่เรายังมีอีกบ่พ่อ
มีครับผม
มีครับผมเดี๋ยวไปเอามาครับผมเอาตัวนี้ไปเก็บเนาะครับเนาะ
ปลูก
ครับผมหลังจากที่เบิ้งแม่แรกผ่านไปคือแม่ดำลำน้ำมูลนะครับยังมีอีกแม่หนึ่งนะครับ แม่นี่
แม่แต้มครับ
นะครับแม่ซื้อว่าแม่นะครับนี่
แม่แต้มครับ
แม่แต้มเราสิตื่นๆจักหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้คือเพราะว่าเพิ่งฉีดยาไปนะครับมีหมอมีหยังมาฉีดยาเนาะครับ
ผมอยากกับเพื่อนผสมบางวันหลายมือครับเลย
สิตื่นๆ ครับผมตอนนี้คือทับไปแล้วเนาะครับพ่อเนาะ
ครับปังครับผมปลาปังครับ
ตอนนี้ทับป้าปังไว้ครับเดี๋ยวเอาเอกสารให้เบิ้งนะครับผมอันนี้คือเอกสารยืนยันนะครับมีใบมีหลอดนะครับผมทับปังนะครับ ปัง8 ริ้วนะครับผม ไว้นะครับ วันกำหนดวันที่ผสมก็คือวันที่7 เดือน 11นะครับกำหนดคลอดก็คือวันที่7 เดือน 10 ปี 64นะครับ อันนี้คือเอกสารของปัง8 ริ้วนะครับที่ทับ แม่ดำนี่เพิ่นทับไว้เนาะครับผมแม่แต้มครับแม่แต้มโทษทีครับผมแม่แต้มที่ทับไว้นะครับผมนี่คือเอกสารยืนยันชัดเจน
แม่แต้มครับ แต้ม
ตัวนี้มันสิออกตื่นๆจังน้อยนะพี่น้องตอนนี้คือพอเราปล่อยก็คือที่ปล่อยไปพร้อมลูกคือกันไหมครับ
พร้อมลูกครับผม
ลูกเป็นลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียครับผม
เป็นลูกตัวเมียได้จักเดือนครับ
ลูกเพิ่นได้เดือนกว่าครับ
อ๋อลูกได้เดือนกว่าครับผม
ประมาณเดือนครึ่งนี่ละประมาณเดือน
ลูก ครับผมอันนี้คือลูกตัวเมียได้เดือนกว่านะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเข้าได้เห็นนะครับ แล้วที่นี่เอกลักษณ์ของควายตัวนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะครับพี่น้องครับลักษณะแบบเดียวกับควายตัวเมื่อกี้นี่ที่นี่อยากรู้จักว่าความสูง สูงปานใดพ่อ
ตัวนี้อยู่104ครับพ่อ
ร้อย
140ครับ
สูง140ครับผม140พอดีครับพ่อประดิษฐ์ว่าสูง140พอดี ต้องขอโทษพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้มันควายมันออกตื่นๆจังหน่อยเพราะว่ามื้อวานนี่มื้อก่อนนี่เขาเจ้ามาฉีดยานะครับก็เลยพอเลี้ยงเขามาก็เลยเป็นตื่นๆปกติเพิ่นก็สิเลี้ยงดูแลคันเจ้าของเพิ่นอยู่ก็สิปกติก็คือ
ตื่น เพิ่งมาว่าอย่างไง
บ่เป็นแบบนี้ครับผม
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นควายอีกตัวหนึ่งที่พอเราสิเปิดนะครับเป็นโคมก็คือ ขายไปแบบตัวแรกก็คือไปพร้อมลูกแล้วก็ลูกในท้องซื้อเฮียนได้ซ่านบ้านแหได้ป่าไก่เพิ่นว่า ตัวนี้เพิ่นพอเราเปิดไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิด15ครับพ่อ
ตัวนี้เปิดไว้15ครับผมคือ150,000พอดีเนาะครับผม
ครับผม
150,000 150,000ครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาหามาแวนะครับผมเพิ่นว่าไก่ขอให้ไก่แต่บ้านหัวไห้หน้าสวนพี่น้องไก่ขอให้ไก่แต่ม่วนหมู่เฮือนกับเรา ส่วนว่าจ่าเจ้าสองเฮาอย่าได้ห่างเพิ่นว่าต่างคนมันสิอยู่ต่างบ้านความเว้าอย่าห่างกันก็ลองโทรมาหามาแวนะครับเบอร์โทรศัพท์พ่อขอย้ำอีกเทื่อนึงนะครับเบอร์
096ครับ
096
731
731
4483ครับผม
4483ครับผมอันนี้คือเบอร์พ่อประดิษฐ์ภูเขียวนะครับผู้ใดสนใจอยากได้กล้วยสองโคมนี่นะครับก็ลองโทรมาหามาแบตอนนี้ แม่แต้มนี่เพิ่นกระทับไว้นะครับผมทับ ปัง8 นิ้วนะครับผมไว้ได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ได้ประมาณเดือนกว่าๆท่านผู้ใดสนใจก็คือได้ลูกน้ำได้3โตพี่น้องซื้อไปตอนนี้คือได้3โตนะครับซ้ำถึงเลขรางวัลที่1พุ่นละราคาเหนียว
อันพอเดือนครับพ่อ สองหลอดนะพ่อนะ
ก็ถือว่า ครับผม
ครับอัดสองหลอดพอเด่น
อัด2หลอดครับผม เพิ่นว่าอัด2หลอดคือว่าซื้อไปคุ้มเลยพี่น้องครับก็ถือว่าไปรุ่นเอาว่าสิ
ครับ
เป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับแต่ว่าตอนนี้คือลูกออกมานี่เป็นตัวเมียครับผม
อัดสองหลอด
ลูกออกมาเป็นตัวเมียผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาหามาแวะเด้อพี่น้องเด้อราคานี่ก็สามารถต่อรองได้ครับเพิ่นว่าเพราะว่าคน มักบ่คือกันผู้ใดสนใจก็จังเอาตัวโคมแรกผู้นึงสนใจโคมสองก็จังเอาโคมสองเพิ่นว่าคนในโลกจะว่ามักบ่คือกันเพิ่นว่ามักไปไผไปมันต่างกันของความเว้าผู้นึงมีเมียเฒ่าผู้นึงเอาเมียหนุ่มเพิ่นว่าซุมผู้บ่าวมักก้อยเด็กน้อยมักขนมนั่นล่ะครับมักบ่คือกันปลุกเฮียนตามใจผู้อยู่แขนอูตามใจผู้นอนพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็ลองมาโทรมาหามาแวะมาซื้อมาขายกันครับขายก็บ่ได้ขายแพงเนาะพ่อเนาะขายก็ขายแบบธรรมดาเนี่ยนะเอาเงินมาเอาควายไปเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาหลังจากแม่นี่ไปแล้วยังมีอีกแม่หนึงนะครับผมเดี๋ยวสิให้พี่น้องเฮาได้เห็นอีกแม่หนึงเพราะว่าแม่นี่มันสิตื่นๆมันถึกฉีดยาพอเลี้ยงผู้เม่งก็บ่อยากไปรบกวนหลายปานใดครับผมเอาครับผมเอาแม่นี่เก็บครับ ครับผมหลังจากที่เฮาเบิงสองโคมผ่านไปนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ยังเหลืออีกแม่เดียวแม่หนึ่งนะครับ สาเหตุที่ควายมันออกตื่นๆเพราะละว่ามือว่านมือก้อนนี่ให้หมอเพิ่นมาฉีดยานะครับ มาฉีดยาป้องกันเรื่องโรคระบาดเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยตื่นๆครับผมมาที่นี่แม่นี่ชื่อว่าแม่หยังครับพ่อ
นี่คือแม่แขกครับผม
ชื่อแม่แขกครับผมแม่แขกนี่เป็นควายจักปีครับ
ไว้มันลูกสองแล้วครับผมมันนี่ก็ท้องว่างครับผม
เป็นควายลูกสองนะครับผมแม่แขกนี่เป็นควายลูกสองแล้วครับผมแต่ว่าตอนนี้สถานะค
ครับผม ท้องว่างครับผม
ือท้องว่างครับพี่น้องครับสถานะคือท้องว่างคันผู้ใดสนใจก็คือเอาไปเราไปหาพอดีๆใส่ครับบ่ว่าสิเป็นคือจังพ่อเราทับมาว่ามักบ่คือกันก็จะเป็นป๋าปังแน่จะเป็น กล้วยแน่จะเป็นเบิ่มพันล้านเป็นเจ้าสั้นเป็นแล้วแต่ผู้มักครับผมอันนี้คือสถานะตอนนี้คือท้องว่างแล้วคันผู้ใดเอาไปก็คือไปหาพอพันธุ์ดีๆใส่นะครับ
ประมาณ 2 อาทิตย์ครับได้
บัดที่นี่ความสูงตอนนี้เท่าไหร่ครับพ่อ
ตัวนี้145อยู่ครับผม
ความสูง145ครับผม ความสูง145ควายได้2ลูกนะครับผมตอนนี้คือสถานะท้องว่างนะครับบัดที่นี่ตอนนี้พ่อเปิดไว้หลายปานใดครับผม
ตัวนี้เปิดไว้16 หาครับ
ตัวนี้เปิดไว้16.5ครับผม16.5ก็คือ165,000เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผมราคาก็สามารถต่อรองได้หมดพี่น้องเอ้ยบ่ว่าไก่ว่าไก่ก็ลองโทรมาหามาแวะกันเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างกันซื้อของซื้อหยังก็ต้องมีการต่อรองราคากันเนาะครับเนาะเพราะว่าคันบ่ถือขอกินบ่ที่ก็เผลอๆอาจสิลดเป็นเครื่องต่อเครื่องพุ่นล่ะพี่น้องครับ
ครับ ลดได้ครับคุยกันได้
ครับผมลดได้บ่เพิ่งลดได้บัดที่นี่ให้เบิ่งลักษณะของควายนะครับเดี๋ยวตากล้องลองแพนเบิ่งนะครับให้เบิ่งด้านหลังเพราะว่า เบิ่งด้านหลังด้านข้างนะครับเดี๋ยวให้พ่อเราจูงเบิ่งนะครับผมลักษณะของควายเพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่อยากเข้าใกล้ปานใดเพราะว่าเพิ่นถูกฉีดยาเดี๋ยวตื่นๆจักหน่อยครับผม ความสูง145ครับผมความสูง145เป็นควายลูกที่3นะครับตอนนี้คือท้องว่างนะครับสถานะคือท้องว่างผู้ใดสนใจก็เอาไปพ่อเราเปิดไว้คือ 165,000 บาทนะครับผมลักษณะของควายไทยก็ออกชัดเจนครับผมออกแน่อยู่แต่ว่าลักษณะแล้วมันสิออกมูลาจักหน่อยบ่พอเนี่ย
กับบ่แน่ครับผมก็มันก็เกินมา
เนาะเพราะว่าลักษณะเบื้องขนครับพี่น้องครับเบื้องลักษณะขนก็สิออกมูลาจักหน่อยอยู่ครับผม
ครับ เกินมา แต่ละเกินบ่ชัด
ครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันชัดเจน แต่ว่า
ชัด
ก็ถือว่าออกมูลาเบื้องลักษณะโครงสร้างแล้วครับลักษณะโครงสร้างครับใหญ่ถือว่าใหญ่เพราะว่าจังมูลาครับ
ปากเพิ่นก็ใหญ่
คนเฮาที่มักเล่นสายมูลาบัดที่นี่ถามหาอัตลักษณ์ของควายไทยนี่มันสิบ่มีเด้ครับ บอกว่าสิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางยาวเลยเข้าสันหลังปลาบูหูใบตองสัตว์อันนี้ลักษณะของควายมูลาบ่มีแต่ว่า เพิ่นเป็นหยังคือเล่นกันราคาคือสูงครับผมอันนี้ลักษณะคือกันครับผมเพราะว่าอันนี้ก็คิดว่าออกมาทางไทยค่อนข้างที่จะหลายแล้วเพราะว่าขนมันก็ออกมาหน่อยหนึงอยู่ครับผมตาแต้มแก้มจ้ำก็มีข้ออ่องก็มีครับผมลักษณะของควายตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งแต่ว่าออกสายมูลาขันเป็นลูกขันเป็นคนก็สิว่าเป็นลูกเคิงเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เป็นลูกเคิงครับผมขันเป็นคนก็เป็นลูกเคิงความสูง145พี่น้องครับ
แข้งขาใหญ่ดีตัวนี้
ความสูง 145ครับแข้งขาใหญ่ครับผม
เล็บงาม
สันหลังก็โอเคนะครับผมให้พี่น้องเบิ่งมักบ่คือกันให้ลองมาสนใจก็ลองโทรมาหามาแวะครับผมราคาเพิ่นเปิดไว้พอเราเปิดไว้อยู่ 165,000 บาทเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมราคานี่สามารถต่อรองได้เอากระฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับมื้อนี้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งมาเปิดราคาควายนะครับอยู่หน้าคอกของพ่อประดิษฐ์นะครับผู้ใดสนใจก็ลองโทรมามาหามาแวะมาซื้อมาขายกันนะครับผมมาติดต่อพ่อประดิษฐ์อีกเทื่อนึงอยู่ภูเขียวเนาะพ่อเนาะ
ครับเดี๋ยวครับผม
ครับผมพ่อมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาบ่ครับผม
<laughs> ว่างได้ไหมนะ <laughs> ว่างเลยเหรอพ่อ
เอาเป็นว่าเบอร์โทรศัพท์ต่างที่พ่อไปนะครับผมก็คือเบอร์
เบอร์โทรศัพท์ครับครับเบอร์โทรศัพท์ครับผม
หยังครับพ่อ
เบอร์096ครับ
096ครับผม
731
731ครับ
4483ครับ
4483 ครับผมอันนี้คือเบอร์พ่อประดิษฐ์เด้อคันผู้ใดสนใจ
ครับผม เบอร์นี่ละฝากแต่เบอร์ไว้แล้วครับพ่อ
ครับผมคันผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาติดต่อมาซื้อมาขายกันเรามีอยู่2โคมกับอีกแม่หนึ่งนะครับมักตัวใดก็เลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อก็เอาฝากไว้นะครับผมแล้วก็ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับผม
<laughs>
ผู้ใดสนใจนะครับก็ลองโทรมาหามาแวะนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ผมขอบคุณพ่อประดิษฐ์หลายๆสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อเลี้ยงภูเม็งไปถ่ายคลิปไปเปิดราคางัวควายให้พี่น้องเฮาได้ยินได้ฟังนะครับ พ่อแจ้งข่าวสารอันใด เรื่องราคางัวควายนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผู้ใดคันเขาว่าผักหอมก็ให้ว่าผักบัวเด้อพี่น้องเด้อคันเขาว่าขี้กัวก็ให้ว่าทองคำ ช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งกับบ่มีพิษมีภัยนะครับเด็กเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเด็กในท้องเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
สบู่สมุนไพรกรทิพย์ผลิตจากน้ำนมข้าวกับขี้เถ้าไม้ไผ่ซอยดูดซับสารพิษออกจากร่างกายใส่มื้อนี้หอมฮอดมื้ออื่นอยากมีผิวขาวคือหยวกกล้วย สวยคือจังนางสาวไทยก็อย่าลืมใส่สบู่สมุนไพรกรทิพย์เบอร์ติดต่อสอบถาม 0849528837